แค่เกลียดตัวเองที่ลืมช้า มันลืมช้าแกก็จำอะไรบ้าบอ ยังอยู่กับคำว่าเฝ้ารอ ยังจำว่าเคยรักใคร อยู่กับช่วงเวลา ที่รู้เอากลับมาไม่ได้ แม้มันยังจำติดคิดว่าคงลืมง่าย แต่ทำอย่างไรก็ไม่อาจลืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดยาว สมาชิกของเราวันนี้มากันครบทีมใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะเราเที่ยวเผื่อแล้วอ๋อวันนี้นะคะคลื่นก็สูงมากแต่ก็โอเคอยู่นะ
ฮะ เที่ยวเผื่อใช่ไหม
ซัดแรงด้วยเห็นไหมเอ่ย เอาล่ะวันนี้นะคะมุ้ยก็เป็นพิธีกรของการทริปนี้เองทริปทุ่งยาว
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมอง่ตา
ดูฝั่งนู้นกันนะคะเห็นใครบ้างเอ ย
ก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุ
ต่อกันเลยนะคะดูสมาชิกเรากันนะคะว่ามีใครบ้างเจมิวไปบายหน่อยยู นวชนค่ะ ลูกแก้ว ไปเร็ว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน โอ้ย ไอ้ปู ภารกิจของเราวันนี้ โอ้ย มาด้วย เจอปูกันแล้วนะคะ
โอ้ย
ปูม้าปูม้า
เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้มันหนักแล้วสงสารมัน
มาไม่ได้
ตกลงจะจับมันหรือจะปล่อย โซเชียลเหรอ
กินนะ
ไม่ต้องกลัวมันบ้านไปหาพ่อหาแม่
ตัวย่อเด็กหัวหินไหมเนี่ย
มายากยาก
เหมือนวันศุกร์ที่ใกล้วันหยุด
เรามีท่าประจำ
เหมือนความสุขที่ไม่เคยหยุดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น
โย่ ดูพี่
เมื่อทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุ
ไปเลยกังวลนี่ไหม
ก็รู้จักเพื่อนๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพที่ระลึกมาฝากกันเยอะๆเลยแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ